วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทผู้แทนจำหน่ายรถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์วันนี้ผมชัยแม็กกูดคาร์มามอบรถให้กับลูกค้านะครับหรือว่าส่งมอบรถให้กับลูกค้ายินดีต้อนรับคุณพี่หญิงครับสวัสดีครับเรียกง่ายๆว่าคุณหญิงนะครับ คุณหญิงทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
ทำสวนมะนาว
ทำสวนมะนาวเนาะก่อนที่ทำสวนมะนาวเนี่ยแล้วมาซื้อรถคันนี้รู้จักร้านรถแม็กกูดคาร์ได้ยังไงครับไหนลองบอกสิ
ดูจากเพจค่ะ
ดูจากเพจนะ
เพจ
ของแม็กกูดคาร์เนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงในเพจหรือว่าอะไรเงี้ยมีลูกค้าเยอะไหมในเพจ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยเนาะแล้วการบริการหรือว่าการทำสัญญาอะไรยุ่งยากไหม
ไม่เลยค่ะสัญญาง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมากๆเลยเนาะเห็นว่าไปบริการทำสัญญาให้ฟรีถึงที่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
เหรอที่บ้านเลยเนาะแล้วถามอีกนิดนึงพี่หญิงเห็นว่าสาวเริ่มต้นว่าทำมะนาวมะนาวช่วงนี้เป็นไงครับราคา
อ๋อช่วงนี้ราคาดีมากเลยค่ะ
ดีมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้คนทำมะนาวรวยในช่วงเนี้ย <laughs> ขายกันเป็นยังไงครับตอนนี้
โอ้ก็กิโลหนึ่งประมาณ45 บาท
5 บาทแล้วทำอยู่กี่ไร่ครับ
ไร่
กี่ไร่โอ้โหปีหนึ่งได้หลายล้านเลยกับสวนมะนาวของเราอ่ะเรามาเข้าเรื่องกับรถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์ซื้อง่ายออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศแล้วก็วันนี้สินเชื่อของพี่ได้รับการอนุมัติแล้วเนาะออกมารับรถกันถูกใจทุกอย่างเลยแล้วมีลูกค้าหรือว่ามีใครจะแนะนำมาซื้อรถกับเราอีกไหม
อ๋อมีน้องๆถามอยู่ค่ะว่าออกง่ายไหมยุ่งยากไหมค่ะเดี๋ยวเขาแวะมาดู
เนาะ ยุ่งยากไหม แวะมาดูเนาะ
ค่ะ
เราได้สัมผัสแล้ว
ได้สัมผัสแล้ว
ออกง่ายจริงใช้คนค้ำนะ
ไม่เลยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะ
จริงๆค่ะ
เรื่องจริงครับไม่ค้ำเลยคุณจะมึเนาะก็โอเคเนาะ
ค่ะ
การบริการเต็มที่นะฮะแล้วก็จัดสัญญาไม่ยุ่งยากรถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์นะครับซื้อง่ายออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0852677704 และ 0948288562 วันนี้ผมชัยแม็กกูดคาร์พร้อมกับพี่หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายสุดหล่อจะพูดอะไรสักคำไหม
พูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยเก่งครับเน้นทำงานอย่างเดียวเนาะโอเควันนี้ขอส่งมอบให้กับพี่หญิงกับแฟนพี่เนาะ ส่งมอบเลยนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย